สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ้ณีนะครับ สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ขณะนี้ เป็นเวลา 15 นาฬิกานะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ 15 นาฬิกา หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ ท่านยังไม่ถึงนะครับที่ ท่านจำวัดเย็นนี้นะครับ ก็ยัง ไม่สามารถที่จะบอกกล่าวพี่น้องได้ในตอนนี้นะครับ สาธุครับ พี่น้องนะครับ
พี่หนูกู้ภัยทับสแก พอดีหัวหน้าเขาจะรับช่วงต่อพรุ่งนี้ แล้วหัวหน้าของกู้ภัยมูลนิธิสว่างทับสแกค่ะ สว่างรุ่งเรืองอ่ะ
ครับผม
เขาจะรับช่วงต่อของขบวนพรุ่งนี้ ทีนี้ไม่รู้ว่าวันนี้จะ ประสานงานกับใครได้
อ๋อนี่พี่เลย
พี่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูให้หัวหน้าโทรติดต่อพี่ลูกได้ไหม
เริ่มแรก add ไลน์ก่อนเลยครับ
add ไลน์ก่อนเลยค่ะ
ครับจะได้พูดจะได้
ได้ค่ะ
สื่อสารกันครับผม
ลองดูนะ
ครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่มากราบหลวงตานะครับ ท่านจะมารับช่วงต่อนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ
เอาเป็นน้ำมนต์เลยครับ
สาธุสาธุคร
ไม่เหยียบหมวกันะครับ
บ
อย่าเอาหมวกไปวางขวางทางนะครับเนาะ
สาธุสาธุครับ
จากจังหวัดภูเก็ตครับ นครพนมนะครับเนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับยกน้ำถวาย
ยกครับยกน้ำขึ้นครับ
นะครับ
สาธุสาธุครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอบางสะพานอยู่นะครับ สาธุสาธุครับ
อย่าถวายปัจจัยให้หลวงตานะครับ
พี่คนท้องเด้อ คนท้อง สาธุสาธุครับ คนท้องอย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยวมีนมมีน้ำให้ครับ คนท้องครับ สาธุสาธุครับ
ครับผม
วางก่อนนะคุณยายครับ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับครับ
ร่วมนะครับใกล้ๆก็ ตามนะครับ ตั้งหลายร้อยกิโล ใกล้กับลูกหลาน บ้านของเขา มุ่งหน้าไปทางอำเภอครับ ทางเป็นร้อยครับ จับยกเลยครับน้ำจับแบ่งกันยกครับ
ยกไว้นะครับพี่ยกไว้ครับสาธุครับสาธุครับ
อันนี้จับ ข้างล่างจับข้างล่างด้วย
ยกน้ำด้วยพี่ ยกน้ำขึ้นด้วยครับผมซ้อนกันก็ได้คร
ยกน้ำ กันเลัยสาธุครับผม
บสาธุครับสาธุครับผม หลวงตาท่านไม่เคาะรถนะพี่นะ
หลวงพ่อไม่รับเนาะเอาน้ำหน่อยไปพรมได้ลูกเอาน้ำที่ท่านเคาะน่ะเป็นน้ำมนต์นะ
ครับ <laughs> หลวงตาท่านไม่เคาะรถครับผม จับน้ำไว้นะพี่นะจับไว้ครับจับทั้งหมดทุกคนเลยครับ
จับน้ำไว้เลยไปเคนครับ
จับประเคนก่อนนะครับ สาธุสาธุครับ
กระเป๋าตังค์วางลงพื้นเลยกระเป๋าตังค์วางลงพื้นกระเป๋าตังค์ไม่เคาะนะครับ
ไม่ หลวงตาท่านไม่เคาะกระเป๋าสตางค์ให้เอาไว้ข้างๆแล้วพนมมือขึ้นพี่เอาตัวนี้ออกด้วย
เอาออกก่อนนะครับเอาออกก่อนเอาออกก่อนนะครับ
สาธุสาธุครับ
ยกเลยครับน้ำยกขึ้นเลยยกประเคนเลยยกประเคนเลยครับ
สาธุครับสาธุครับ
ยกรอเลยลูก ยกรอเลย ยกรอไป
สาธุครับ <laughs> หลวงตาให้พรแล้วครับเอาน้ำไปเป็นมงคลก็ได้เด้อขวดหนึ่ง
ยกขึ้นเลยลูก
สาธุสาธุ
จ้าน้ำ เป็นน้ำมงคลได้นะลูกนะ
หลวงตาอวยพรให้หนู
นั่นแหละ
สาธุ
พรดีที่สุดแล้วลูก
หลวงตาให้พรแล้วนะครับ
นะครับ
สาธุครับ เอากระเป๋าสตางค์ออกก่อนนะพี่นะ
เอาตังวางพื้นก่อนนะครับวางพื้นก่อนแล้วก็สาธุนะครับสาธุนะ
เอากระเป๋าสตางค์ออกก่อนครับแล้วจับน้ำไหมครับสาธุครับ ครับก็
นั่นแหละเอาน้ำที่หลวงตาท่านเคาะเป็นน้ำมงคลไปพรมเลย
ผ้านะครับผ้าที่หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้พี่น้องเรานะครับ ถ้าหลวงตาท่านได้เคาะก็เป็น
อันนี้ก็หลวงตาเชื่อนะครับ
หลวงตาท่านให้พรแล้วนะครับเป็นมงคลกับพี่น้องนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ
ปัญญาวุฑโฒนะครับเด้อ อันนี้ก็จาริกเดินธุดงค์ครับจากจังหวัดภูเก็ตครับ ไปถึงนครพนมครับมีผ่านนะครับ หลายจังหวัดนะครับแต่ไม่เข้ากรุงเทพนะครับไม่เข้ากรุงเทพนะครับ ไปถึง นครปฐมแล้วก็ไปทางดอนตูมแล้วก็ ขึ้นไปบางปะมาแล้วไปสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีแล้วก็ไปสามชุกแล้วก็ขึ้นไปทาง สำโรงหรืออย่างไปก็มี
ยกน้ำเลยพี่สาธุครับสาธ
สิงห์บุรีนะครับเนาะแล้วก็
ุ
สระบุรีก็ไม่ผ่าน
สาธุสาธุครับ
ก็ไป แต่เดี๋ยวดูเป็นที่นี้นะครับเนาะแต่ไปดูทางอำเภอด้านเป็นภาคตะวันออกเนาะ คือหลวงตาท่านไปเที่ยวประมาณ กิโลประมาณหลักใหญ่ๆนะครับ ระยะทางทั้งหมดก็ประมาณ 1,600 นะครับ เพราะว่าเส้นทางก็ ไม่ได้ไปตาม GPS ไปตามที่ หลวงตาเป็น ขออนุโมทนาสาธุ รับญาตินะครับ ทุกท่านนะครับเด้อทุกคนนะครับ ครับยกเลยครับ ยกน้ำเลยยก
ยกน้ำเลยนะพี่นะ
รอเลยครับ ยกน้ำรอเลยเด้อ
ยกไว้ครับสาธุวางได้เลยนะพี่นะหลวงตาท่านเคาะรับแล้วก็วางได้ครับ
ยก รอก่อนนะครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่ได้เคาะให้ยกไว้รอก่อนนะครับ
ให้หลวงตาเคาะก่อนแล้วค่อยวางนะครับ
สาธุสาธุครับ
ตัวน้อยนะหมอ
มีตัวน้อยๆด้วยครับสาธุสาธุครับ
สาธุครับ
ถนนเส้นนี้นะครับกำลัง
ปกติบอลจะไลฟ์อยู่ในช่อง
ก่อสร้างอยู่นะครับ
YouTube นะครับบอลที่ทั่วไทยนะครับเนาะที่ไลฟ์สด ตลอด ยกเว้นฝนตกแห้งนะครับแล้วก็ยกเว้นแบตเตอรี่หมด วันนี้บอลก็ได้ถือการไลฟ์สดใน YouTube เฟซบุ๊ก ทุกมือนะครับ ขอให้เราสาธุเราที่มานะครับเนาะ แล้วก็ เจ็บหน้าตอนนี้บอลก็จะเป็นเมืองบานนะครับ อันนี้จะเป็นจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เขต จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ และดีแน่นะครับมาทางนี้ก็คือฝนไม่ตกนะครับ ตอนที่อยู่ทางสารนองฝนตกทุกมื้อเลย เขต ตลอดเลย ฝากกดไลค์กดติดตามตอนนี้ก็ เป็นช่องยูทูบนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้
ผ้าหลวงปู่หลวงตาท่านไม่เหยียบนะครับผ้านะครับพับไว้เลยครับพับหลวงตาไม่เหยียบนะครับ
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจนีนะครับ
ไปเหยียบผ้าออก
คลิปนี้สวัสดีครับ
เอาผ้าออกก่อนเลย